สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เห็ดปวกออกหลาย อือหือ แมงบินถึงเลย เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้าวันนี้ ดู อือหือสวย แล้วก็จะเอาแต่ดอกตุ่มๆ อืม ตุ่มๆสวย เห็ดเฟียง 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 อืม มันตูมเนาะ สวยดี วิถีเซียนเขาเก็บเห็ดเฟืองครับ ถ่ายเขาไม่ทันแล้วครับ ดูครับ อือหือ อือหือ
ดกก้าดกก้า
อือหือ เตะหัวไปแล้วครับ ยังไงไง ที่มันหญ้ามันขึ้นมาไง ไม่เอาเหรอ ด้านหลังอ่ะ
เนี่ย
เออ หญ้ามันขึ้นอ่ะ เออ
โอ้โห บานสะพรั่ง
จะจับมือไว้ นี่ต้นตู อืม นี่น่ารัก นี่บางของฟางแล้วบัดนี้
เสียระบบอีกแล้ว
แล้วผมนี่ ยังไม่พัก เยอะมากเลยนะ
หรือว่าจะเอาถังออก
อืม
ออกมา เอานั่น ถังไปเห็ดเฟืองไอ้นี่ดีกว่าจะได้แยก เลิกงานกี่โมงดีแล้ว
เอาทุกอย่างเลย อืม นี่ก็เห็ดเฟียงครับ นะ อู้ ดอกใหญ่ เหรอ
ไม่ด้วยขาแบบอื้อหือ
ไม่แก่แล้วเหรอ
ทำไมอ่ะ
แก่แล้วไง
แก่แล้วไงอ่ะ ดูจะให้ดูความสวยของมัน
อือหือ
สวยมาก
อู้น่ะอีดอกหนึ่ง สองดอกลงมา ขาเน่าอ่ะ
อืมเอาดอกจุ่มนี่ไงรู้ดูขามัน
นู่นอีกสองดอก
นี่ต้องขาอวบๆอย่างนี้กินถึงกินอร่อย ของดอกตรงไหน
ข้างหน้านู้น มันจะจะเต็มแล้วอ่ะ
อืมเขาบอกจำกัด
จำกัดจำนวน
จำกัดจำนวน จำนวนจำกัด อือหือสวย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  สวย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 
วิถีเซียนเก็บตุ่มๆ เยอะมากเลย ยังไม่หมดเลยอ้อยตรงนั้นอีก
นั่นเหรอวะ
อีตรงเมื่อกี้อ่ะ
เอาให้มันโตไง
ไม่อร่อยดี
อื
ข้างหลังอีกดอกนึง
ม อืม
เห็นไหม
หลังไหนวะ
นั่นน่ะเออ กลุ่มนึงได้กี่ดอก
อืม มันหลังตรงไหนวะ
บาน อันนี้สวยกว่า เก็บก็เสียดาย สามดอกจุ่มกันเลย อืมตก โอ้ยฮะ ไปแล้วเสีย ตรงนี้แหละ วันนี้เราได้หลายกษัตริย์นะครับ เห็ดปลวกเราก็ได้เยอะครับ คลิปนี้ก็ขอลาแล้วนะครับ บ๊ายบาย